เมื่อวานนี้ค่ะพี่เป้ เราได้นำภาพจากงานแถลงข่าวนะของละครเวทีเรื่องวันสละโสดกับโจทก์เก่าๆมาให้ดูกันไปแล้วใช่ไหมคะแต่หลายคนก็บอกว่ายังไม่จุใจเลยอยากจะดูแกงส้มแบบว่าลีลาการร้องเพลงมากกว่านี้
ครับ อืม วันนี้จัดให้เลยครับเรียกว่าตัดโชว์ย่อยๆของพวกเขาที่ใส่เต็มบนเวทีงานแถลงข่าวมาฝากกันด้วยนะฮะจะสนุกสนานกันแค่ไหนพร้อมไหมครับพร้อมแล้วดูเลยครับ
พร้อมค่ะ
เริ่มต้นชีวิตใช้ชีวิตเพื่อเข้าใจกันและกันเริ่มต้นความรักใช้ความรักเพื่อถักทอสิ่งใยรักให้ผูกพันจงเริ่มต้นครอบครัวที่ฝันเริ่มต้นจากวันนี้
วันสละโสดกับโจทก์เก่าๆ การโคจรมาพบกันของ สิบ นักร้องนักแสดงคุณภาพ และยังเป็นการรวมตัวกันครั้งแรกของศิลปินชื่อดังจาก สาม เวทีการประกวดร้องเพลง The Star AF และ The Voice บนเวทีโรงละครเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ ที่จะทำให้คุณต้องหัวเราะไปกับเรื่องราววุ่นๆ ของคนที่กำลังจะสละโสด แต่ดันถูกปั่นป่วนด้วยโจทก์เก่าๆ ที่พร้อมจะให้คุณผู้ชมได้เพลิดเพลินไปกับบทเพลงเพราะๆที่ถูกแต่งขึ้นมาใหม่เพื่อละครเวทีเรื่องนี้โดยเฉพาะค่ะ
เราจะวิวาตายหมู่ดาวดวงใจสุข
เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อนบที่รับบทโดยแกงส้มธนทัตสถาปนิกหนุ่มเจ้าเสน่ห์ที่ผ่านประสบการณ์ความรักมาอย่างโชคโชน ซึ่งกำลังจะเข้าพิธีวิวาห์กับดา แฟนสาวนักเรียนนอกแสนสวยที่รับบทโดยสาวเพลงชนทิดา
แต่เธอฉันสัญญา
ลูกฉันไม่ควรต้องเลือกมัน
แต่ความรักที่เหมือนจะลงตัวกลับต้องมีอุปสรรค เมื่อดาคือลูกสาวคนเดียวของป๋าเกริกมาเฟียใหญ่พ่อตาจอมเฮียผู้ทรงอิทธิพลที่ขัดขวางการแต่งงานในครั้งนี้แบบหัวชนฝาและพร้อมจะมีเรื่องกับแม่นงคุณแม่จอมซ่าของนบตลอดเวลา
ปล่อยให้เลือกผิดใช่ไหม หน้ามันจะชูฉันรู้ทันหากเบื่อลูกฉันมันหาอะไรอยู่ในโรงมันไม่ตาย
ซึ่งครั้งนี้เราจะได้เห็นการประชันพลังเสียงระหว่างสองนักร้องเสียงทรงพลัง อย่างกิต The Voice กับรัดเกล้าอมรดิตแน่นอนค่ะ
พูดจาให้จงระวัง
ที่สำคัญไปกว่านั้นเมื่อตัวแปรสำคัญที่จะทำให้งานวิวาห์อันหวานชื่นต้องล่มลง ก็คือโจทก์เก่าในอดีตของนบทั้งสามคน ได้แก่โบนัส สาวท้องแก่ที่ตามมาทวงความยุติธรรมให้ลูกในท้องของเธอ ที่รับบทโดยสาวจิ๊บเบญจณัฐ
อยากมีเธออยู่เคียงดังเงา อยากมีเราดังในวันวาน
แล้วก็ยังมีแจนไกด์สาวแฟนเก่าที่ถูกนบทิ้งไปโดยไม่ทันได้ร่ำลา
แต่วันนี้
ซึ่งรับบทโดยสาวพัชชา AF
มองดูเธออยู่ใกล้เพียงเท่านี้แต่ไม่มีสิทธิ์คว้าได้ดังใจเจ้าสาวที่ยืนกับเธอทำไมที่สุดไม่ใช่ฉัน
เมื่อไรที่เสียวมันจะไม่รู้ฉันยัง survive ก็ใจมันเสียวเมื่อไกลผู้ชาย Can take my eyes ได้เลย baby
รวมไปถึงโจทก์เก่าคนสำคัญอย่างก้อง ซึ่งรับบทโดยหนุ่มอ๊อฟปองศักดิ์เกย์หนุ่มเพื่อนสนิทสมัยมหาวิทยาลัยของนบที่เคยมีจูบแรกฝังใจจากนบ ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ก้องค้นพบว่าตัวเองนั้นชอบผู้ชาย
มีมาดอนน่าเป็นปลาเธอแท้ พอใจจะเสียวใครเหมือนฉันแก่ อย่างไรไม่แค่ ไม่ต้องต่อ แล้ว ตัวตนที่แท้ตัวแม่ความเสียว
นอนเพื่อนเลิฟไอเสือหมดไฟล่าเนื้อเดือนเชียงเขากงคงตะลุยแต่เพียงเราสอง
นอกจากนี้ก็ยังมีแก๊งเพื่อนสนิทของนบอย่างอันสัตวแพทย์สุดเนิร์ดที่กุมความลับสำคัญเอาไว้ รับบทโดยหนุ่มณัฐ ศักดาทรและโป้งผู้กำกับหนุ่มไฟแรงจอมกะล่อนแถมอย่างเจ้าชู้ซึ่งรับบทโดยหนุ่มอาอาณัตพลที่งานแต่งงานครั้งนี้ก็ได้นำพาให้โป้งได้มาปิ๊งรักกับพราวอดีตนางแบบสาวสุดฮอตภรรยาสาวสุดหวงของป๋าเกริกที่ถือเป็นการหวนคืนสู่เวทีเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์อีกครั้งในรอบเจ็ดปีของสาวหญิงรฐาอีกด้วยล่ะค่ะ
ต้องไม่ชัดช้าต้องรุนแรงหรือร้อนช้าถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าช้า
เมื่อวันสละโสดแสนหวานของเขาและเธอกำลังจะเกิดเรื่องราววุ่นๆเพราะอดีตที่ตามมาหลอกหลอนปัจจุบันนบและดาจะจับมือกันผ่านพ้นเรื่องราวเหล่านี้ไปได้หรือไม่รวมลุ้นไปกับเรื่องราวสุดอลเวงของพวกเขาได้ในละครเวที musical comedy รูปแบบใหม่วันสละโสดกับโจทก์เก่าๆเริ่มเปิดม่านการแสดง สิบสาม สิงหาคมนี้ที่โรงละครเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ค่ะ
ชีวิตคู่สู่หนทางสดใส
โอ้ยน่าดูเหลือเกินนะฮะสำหรับละครเวทีเรื่องนี้นี่แค่น้ำย่อยนะเมื่อกี้เห็นออปองสั่งไหม
ค่ะ คือเรียกได้ว่ายืนบนส้นสูงเก่งกว่าเดียอีกอะ
อย่าต่อเลยของเขานั้นแหมอ่ะอย่าไปติดตามกันหน่อยก็แล้วกันนะฮะวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้นะครับจองบัตรได้ที่ ThaiTicketMajor ทุกสาขานั่นเองครับ